เกมนักก้าวจ้ะเจ็ดน้อยเกินไปว่ะ
เอาได้แล้วแหละด้วย
นี่มันกุดมัน
เอาใช่เออ
ถ่ายเป็นบางช็อตผม ด้วย
โทษโทษโทษครับ พี่เคลียร์เลยเดี๋ยวกูไปทีมเอง
นับแต้มด้วยบอมบีนับแต้มนะ โอ้ย ไปนำ อย่าไปบัง
ลองพลิกลองพลิกลองพลิกพลิกไอเปียพลิกไอเปียพลิกไอเปียพลิกฟังคู่ไอเปียพลิก เปียพลิกเห็นไหม
ขอเติมเลย
ไอ้ขาจอนตามขาจอน
สองแต้ม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
พิมพ์ขึ้นแล้ว
ที่
ตัวตัวเอาเอาเองนะ
เบบ
โอ้ย โอ้ย
ด้วย
นี่ร้อยเว้ยเบิร์ดถ่ายไว้ใช่ไหมเออ เฮ้ยมีไฮไลท์เลย เฮ้ยเว้ยเฮ้ยเว้ย
เอาบ้างเพีย
โอ้โห ร้อยร้อยเลยเว้ยแตกบอกให้เข้ามาข้างในอ่ะ
พี่กันอยู่พี่
เอง นี่
เก็บได้ป่ะ แล้วได้แล้ว
ไอรินแต้มแกบอมเบ้เลย
พี่ไอ้พี่กินเนาะกินแล้วเนาะ
แต้มผีตังก็ได้
เบียร์เบียร์ขึ้นเบียร์ขึ้น
เอิ้นเมื่อ
จอด
ดึงมาดึงมา
สองแต้ม
โอ้ยเจ็บแรงเลย
เล่นอืมเกี่ยวเยี่ยมต้น
เอาไอ้นี่พี่
ตรงตรงกิน
น้อยจ้าอย่าห้าวได้เสียไป
พี่ตามไหมพี่
ถ้าบอมเบ้ชุดเป็นลงจีแต่เมื่อไรมึงเนี่ย
ไปบ้อง
โอ้ย ได้เล่นได้
ถ้ามาชนแม่งดูจอนเลย
มือวางมือเว้ย
ตรงตามไปอย่างเดียว
มามา
อุ้ยเปล่าเปล่า
พี่
เอาไม่พร้อมพี่นี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โค้ใส่รองเท้าก็ไม่เกี่ยวเว้ย
อุ้ยดอก
เบิ้ลครับเบิ้ลบอลเบิ้ลบอล
ต่อแต่มึงตามไปไป พี่อย่าพลวดนะ
ไอ้เปียเปีย นี่ตามเปีย
โอ้
พี่พี่
เล่นได้ครับเล่นได้ โอ้ย เล่นได้ครับ
ขย้อนกันไหมลูก
ไม่ต้องขายกันไม่ต้องขายจังหวะฟาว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 
มันโคตรมันโคตรมันโคตร
ถึงไหนพี่
ฟาว ตีแล้วตีแล้ว
เกด้าป่ะ เกด้าป่ะพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่ตามพี่ รอยแล้วเดี๋ยวเอาสามเต็ม โอ้ยเร็วเลย เดี๋ยวไปแล้ว
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ ลูกสุดท้ายสองแต้ม
เลย
เจะหน้าเจะหน้า
พี่พี่ขยับนี่หน่อยดิ
เฮ้ยจอด
ฮะ
ได้ไหม
ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ทีมเขาอยู่ในดอกทีมเขาอยู่หน้าเบื่อแน่นอน
ได้เล่นได้ ลงไม่หน้า เล่นได้เล่นได้ สองแต้ม
ได้เพื่อนขอเต้เลย ปวดเดาเออ
เล่นได้เล่นได้ สองแต้ม
พี่เก็บสีเต็มไอ้
ที่วันนั้นแหละ รุ่นเวลาที่หนาเนี่ย เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ช่วยมา หกเจ็ดหกเจ็ดถึงไหนพี่ไปเลย
แปดเดียว
ไอ้แปดเจ็ด
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยระวังต้องแต้มระวังต้องแต้ม
สองแต้มเกมเมื่อวานนู้น
ระวังต้องแต้ม
เล่นได้เล่นได้
เร็ว เข้ามาพี่เดียว
ว้าวว้าวว้าว ว้าว
ช่วยลง
ยิง ยิง
อบมือ